สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้ำตาลฟอร์ดนะคะ และไม่พลาดเลยนะคะ น้ำตาลก็นำรถหล่อๆมาฝากพี่พี่ เอฟ ซี อีกแล้วค่ะสำหรับคันนี้เป็นรถพี่เบนนะคะ เอฟ ซี จากเกาะสมุยนั่นเองค่ะนะคะ เป็นรุ่นอะไรเนาะ EVEREST SPORT บวกออปชั่นความปลอดภัยอีกแล้วค่ะ เป็นรุ่นที่แบบโหขายดีมากค่ะพี่ๆราคายังไม่ถึง หนึ่งจุดหก ล้านเลยนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่แบบขายดีจริงๆนะคะ ขายกันแบบเดือนหนึ่งเป็นร้อยคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ราคาของน้องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาท แต่ว่าเขาเป็นสีพิเศษเนาะสีขาวมุก ราคาก็จะบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ราคาเบ็ดเสร็จแล้วก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ คันนี้แต่งจัดเต็มแบบพรีเมียมสุดๆ แล้วก็พี่เบนก็เป็นคนเลือกชุดแต่งเองทั้งหมดเลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์อยู่ที่ สองพัน เนาะรับกับเกียร์ หก สปีดนะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะพี่ระบบความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามานะคะ ที่จริง EVEREST SPORT จะมี สอง รุ่นย่อยนะคะ รุ่นที่ไม่บวกออปชั่นความปลอดภัยราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท แต่สำหรับคันนี้อย่างที่บอก ลูกค้าอยากได้ความปลอดภัยที่เพิ่มมา นั่นหมายความว่าความปลอดภัยที่อยู่ในรุ่น Titanium Plus ขับ สอง ขับ สี่ เลยนะพี่ๆรุ่นท็อปเลยเออมาอยู่ในคันเนี้ยซึ่งพอมันมาอยู่แล้วราคาก็ปรับเพิ่มเป็น หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทค่ะ ยังไม่ถึง หนึ่งจุดหก ล้านเลยอ่ะ กับระบบความปลอดภัยที่ได้มานะคะ อย่างเช่น หนึ่ง เลย กล้องรอบคันนะคะ ไฟสูงออโต้ค่ะ หน้าจอจาก สิบจุดหนึ่ง นิ้วเป็น สิบสอง นิ้วค่ะ แล้วก็ระบบ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ด้วยนะโอ้โหรถขับเองเบรกเองชะลอเองตามคันหน้าเอง หยุดเองด้วยพี่ๆแล้วก็มีลิมิตความเร็วได้ด้วยโอ้แล้วอะไรอีก Lane Keeping Lane Centering โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่เพิ่มมาบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะอ่ะสำหรับคันนี้อย่างที่บอกว่าราคา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทเนาะแล้วแต่งอะไรกันบ้างล่ะทำไมมันหล่อได้ขนาดนี้นะคะ มาเริ่มจากด้านหน้านะ ชิ้นแรกเลยค่ะ กระจังหน้าค่ะ นี่ทรงเรนดอนนั่นเองนะคะ ฟอนต์ของเขาเนี่ยพื้นเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะคะตัดกับตัวฟอร์ดเห็นไหมคะเขาจะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆตรงนี้ค่ะ ตัวฟอร์ดตัวนี้เราติดสติกเกอร์เข้าไปค่ะ สติกเกอร์จะเป็นสีแดงตัดน้ำเงินแบบนี้เลย ซึ่งที่จริงพี่ๆเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ หรือจะเปลี่ยนสีเหมือนรถพี่แซงก็ได้นะ สีฟ้า สีน้ำเงิน สีแดงอะไรอย่างเงี้ยได้หมดสามขีดก็ได้ แล้วก็ไฟหรี่ค่ะสามดวงแบบนี้นะคะ เป็นแสง แอล อี ดี สีขาวค่ะ เลือกได้เช่นเดียวกัน สีขาวสีส้มเลือกได้เลยค่ะนะคะ ไฟหรี่ด้านข้างนี่ค่ะ เห็นไหมหล่อเนาะ เป็นขีดๆแบบนี้ค่ะทำให้รถดูแบบหรูมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ อ่ะอะคริลิกเอเวอเรสต์สีดำด้านอันนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ติดเพิ่มนะคะ ไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเขาจะมาพร้อม daylight อยู่แล้วแบบนี้นะ ที่มาจากโรงงานนะคะ ไฟหน้า แอล อี ดี ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ไฟท้าย แอล อี ดี ครบทุกอย่างนะ ครอบไฟหน้าเข้าไปเรียบร้อยค่ะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลย ส่วนสเกิร์ตด้านหน้าค่ะ ใช้งานของวิกเตอร์อีกแล้วค่ะ น้ำตาลขายแต่วิกเตอร์จริงๆนะคะพี่ที่จริงเขาก็จะมีวิกเตอร์ เอ เค ซี ไรเดอร์ พี่ๆก็เลือกได้แต่ น้ำตาลว่าวิกเตอร์สวย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่พี่ๆชอบเนาะเลือกได้ตามใจชอบเลย ชุดนี้ทำสีนะคะ เป็นสีขาวมุกตัดกับสีดำเงาแบบนี้ค่ะ เว้าตรงเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยแล้ว เซ็นเซอร์หน้าสี่หลังสี่นะคะ ไม่กระทบอะไรเลย ไฟตัดหมอกหน้าก็เป็นแบบ แอล อี ดี อยู่แล้วนะคะ แล้วก็กล่องเรดาร์ค่ะ ก็ไม่ได้บังอะไรทั้งนั้นใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ระบบที่เพิ่มเข้ามาเนาะที่เพิ่มปลอดภัยความปลอดภัยนั่นเองนะ กล้องรอบคันก็อยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมยังอยู่ เหมือนเดิมใช้งานได้ทุกอย่างนะคะอ่ะ ด้านข้างตัวรถต่อค่ะนะด้านข้างตัวรถติดเป็นตัวคิ้วล้อค่ะสามนิ้วแบบนี้เลย เป็นแบบหยักนะคะ สีดำเงา ซึ่งเขาเป็นชุดของวิกเตอร์อยู่แล้วนะคะ พี่คันนี้ จะบอกว่า น้ำตาลไม่ได้โหลดนะคะ แล้วก็ไม่ได้ยกเลยใช้ความสูงเดิมที่มาจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลพามาชมนี่ค่ะ ตัวแม็กยางกันเลยดีกว่านะคะ ตัวยางเนี่ยใส่เป็นยางดีเซนติค่ะ ดอก เอ ที All Terrain นั่นเองนะคะ อันนี้บอกเลยเป็นยางไทยนะ แต่ใช้งานได้ดีมากๆเลย รีดน้ำดีนุ่มเงียบเสียงไม่ดังแนะนำเลยค่ะสำหรับยางตัวนี้นะ ซีรีส์ยางที่ติดให้ลูกค้านะคะ พี่เบนเนาะสองเจ็ดห้า ห้าห้า ขอบ ยี่สิบ ค่ะนะแม็กค่ะนี่เลย การซีซี่ชิดๆแบบนี้ค่ะ สีดำเงานะคะ ขอบ ยี่สิบ เช่นเดียวกันเลยนะคะ ซึ่งแม็กเนี่ยก็มีหลายแบบให้เลือก พี่ๆก็เลือกได้ตามใจชอบเช่นเดียวกันเลยนะคะ จริงๆเยอะมากอะประมาณ ห้าสิบ แบบอะเออ ก็คนเราก็ชอบไม่เหมือนกัน ก็เลือกตามที่เราชอบนั่นแหละเนาะอ่ะด้านข้างค่ะ กระจกมองข้าง จะเป็นสีดำเงาที่มาจากโรงงานอยู่แล้วสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ นี้กล้องรอบคันนะคะ ที่เราเพิ่มออปชันมานั่นเอง ตรงแก้มข้างตอนนี้ก็เป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะคะ มือจับก็เป็นสีดำเงาอยู่แล้วเนาะแล้วก็อะคริลิก อันนี้ก็มาจากโรงงานค่ะ บันไดข้างเดิมๆนะคะ ที่มาจากโรงงานเช่นเดียวกันเลยนะ ฟิล์มติดตั้งเรียบร้อยกันสาดข้างติดตั้งเรียบร้อย แล้วก็อุ้ยทำไมรถคันนี้เป็นสองสีเนาะน้ำตาล wrap สติกเกอร์ครึ่งคันค่ะ เป็นหมีแพนด้าไปเลยเออขาวตัดกระดำเงาแบบพรีเมียมสุดๆนะคะ ส่วนราวหลังคาเนี่ย เขาเป็นสีดำด้านอยู่แล้วนะคะ ที่มาจากโรงงานไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะตรงเนี้ยเรา wrap กันตรงนี้ลงมาถึงเสาเอตรงนี้ค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวน้ำตาลพาไปชมภายในนะคะสำหรับคันนี้กุญแจก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะนี่เป็นกุญแจรีโมทสองดอกนะคะคือหมายความว่าพี่ๆอยู่ใกล้รถเนี่ยพี่ๆสามารถ สอดมือปุ๊บ ปลดล็อกรถได้เลยค่ะ หรือจะเชื่อมต่อ Ford Pass Start ในมือถือก็ได้นะคะโหมีเยอะแยะมากมายค่ะ นี่ ภายในค่ะ ชิ้นแรกเลยนะคะ เดี๋ยวที่น้ำตาลจะพาไปดูนะคะ ก็คือ scuff plate ตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ เขียนคำว่า Everest ด้วยค่ะพี่ๆหรูหรามากค่ะ ป้องกันรอยได้จริงๆนะ เป็นของศูนย์แท้เลย ติดให้ทั้งสี่ สี่ประตูเลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นชิ้นเล็กๆ เดี๋ยวพาไปดู อ่ะเบาะค่ะ เป็นเบาะหนังที่มาจากโรงงานแบบนี้นะคะ เล่นตะเข็บได้เป็นสีดำแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะพี่ๆแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้านะคะสองฝั่งเลยทั้งฝั่งผู้โดยสารและก็ฝั่งคนขับนะคะ นี่ปรับแบบนี้ได้เลย ปรับแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีตัวด้านหลังตัวนี้ด้วยเบาะนวดเบาะนวด อันนี้ใช้งานได้จริงน้ำตาล test มาแล้วค่ะพี่ๆช่วยได้นะคะ ช่วยได้ เมื่อยล้าเวลาขับขี่ช่วยได้จริงค่ะ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นั่นหมายความว่าพี่ๆขับรถเร็ว พวงมาลัยก็จะหนักขับรถช้า พวงมาลัยก็จะเบานั่นเองค่ะ แล้วก็ระบบ Adaptive Cruise Control อยู่นี่ค่ะนะคะ ที่เราเพิ่มออปชันเข้ามาเนาะ แล้วก็ limit ความเร็วได้ Lane Centering Lane Keeping พี่ๆสามารถกดเบิ้ลสองครั้งเพื่อยกเลิกได้ ถ้าเรียกกลับมาใช้งานก็กดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลดเสียงเพิ่มเสียงตรงนี้ได้ เชื่อมบลูทูธได้ทีละ สิบสอง เครื่องนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งเมนูนะคะ ฝั่งเมนูหน้าจอเนาะ พวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้เลยค่ะนะ push start มีมาให้แล้วค่ะนะคะ ที่วางแก้วสองฝั่งก็มีมาให้ตัวโรงงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ปิดอันนี้ก่อน on ก่อน โอเค ไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้นะคะพี่ไฟตัดหมอกหน้าค่ะ ไฟตัดหมอกหลังค่ะ เปิดฝาท้ายตรงนี้ได้นะอ่าเพิ่มแสงลดแสงตรงนี้ได้นะคะ ของหน้าจอทั้งสองจอเลยทำงานคู่กัน ปรับไฟสูงต่ำตรงนี้ได้เลยค่ะ ได้สี่ระดับเนาะอ่าคอนโซลหุ้มหนังแบบนี้หรูหราแบบนี้เลยค่ะ ส่วนหน้าจอนะคะ หน้าจอกลางมีขนาด สิบสอง นิ้ว เพราะว่าเราเพิ่มออปชันความปลอดภัยเข้ามานั่นเอง จากเดิมมัน สิบจุดหนึ่ง นะคะพี่แอร์แยกอิสระซ้ายขวา นี่แท่นชาร์จ wireless เนี่ยวางโทรศัพท์อยู่ชาร์จไปได้เลยค่ะ เกียร์หก speed ค่ะ นะคะ สามารถเล่น manual ที่หัวเกียร์ได้ด้วยบวกลบด้วยตัว M นั่นเอง เบรกมือไฟฟ้าค่ะมีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ระบบตัวนี้ค่ะ Start and Stop ค่ะ บอกเลยว่าตัวนี้ดีสุดๆ มีประโยชน์สุดๆ เวลาพี่ๆติดไฟแดงอยู่เนี่ยรถดับออโต้เลย แต่แอร์ยังคงทำงานอยู่นะคะ ประหยัดน้ำมันได้ พอพี่เอาเท้าเราเนี่ยออกจากเบรกปุ๊บรถสตาร์ทปั๊บเลยค่ะ โอ้โห ดีมากๆนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็นระบบโหมดการขับขี่เนาะ ประหยัดโหมด Eco โหมดลากจูงอะไรเงี้ยค่ะ เปลี่ยนได้เลยสี่โหมด ตอนนี้ตัวปิดเซ็นเซอร์ค่ะนะคะ ที่วางแก้วสองฝั่งโหเยอะแยะเลย วางด้านข้างก็ได้อีกนะ แล้วก็ถุงลมทั้งหมดเจ็ดใบเลยค่ะ ให้ดูแบบห่างๆนะคะ โอเคเดี๋ยวขอกดไฟ on ไว้เพื่อเราจะไปดู โอเคนะคะเห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ดูแถวที่สองต่อเนาะนี่ อันนี้แถวแรกนะคะอ่ะให้ดูแถวที่สองต่อค่ะ แถวที่สองก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เมื่อกี้น้ำตาลพับเบาะไว้นะคะ ให้ดูข้างหลังนี่ คือนั่งได้ประมาณ สามถึงสี่ คนเลยว่ะพี่ๆนี่ รวมไปถึงด้านหลังค่ะ นี่ วางกระเป๋าสองใบยังไม่เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังกันนะคะ อีกรอบหนึ่งให้ดูความกว้างก่อนเนาะนี่ค่ะ อ่ะ กว้างไหมคะ <laughs> คือเหมาะสำหรับอะไรอะ มีลูกหลายคนมีครอบครัวแบบสี่คนขึ้นไปอะไรเงี้ยเออชอบแบบต้องเที่ยวออกโคงออกแคมป์อะไรเงี้ยคือสะดวกมากพี่ฝาท้ายนะคะ เดี๋ยวก่อนจะเปิดก็ไฟก็ไฟเป็นสีดำเงาเรียบร้อยนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี Signature กล้องรอบคันค่ะ สเกิร์ตหลังติดเรียบร้อยเป็นงานวิกเตอร์เช่นเดียวกันใช้งานครอบก็ไปนะทำสีเป็นสี two-tone ค่ะ สีขาวมุกตัดกับสีดำเงาค่ะ นี่ปลายท่อ Infinity Chromium จัดเรียบร้อย ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะคะ สามารถเปิดที่กุญแจได้ เปิดภายในตัวรถได้ หรือจะเปิดตรงนี้ก็ได้ ได้เหมือนกันนะเออเดี๋ยวเปิดได้ดู กดเบิ้ลสองครั้ง กดปิดก็เช่นเดียวกัน เบิ้ลสองครั้งเช่นเดียวกันนี่ ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมคะ เด้งแล้วนะคะ ถือของมาหนักๆอ่ะเออไม่ต้องกดไงนะคะ เห็นไหม อันนี้วางกระเป๋าสองใบ คือวางได้อีกประมาณสองใบอะพี่ๆนะคะ ฝั่งหลังเนาะแล้วพับเบาะเรียบอย่างนี้เลย ซึ่งหมายความว่าพี่ๆ ปูเสื่อนอนได้เลยอะหรือปูที่นอนนอนได้เลยอะเออออกต่างจังหวัดสะดวกสบายมากนะคะ แล้วความสูงของรถเนี่ยมันก็สูงด้วยนะคะอ่ะแล้วก็แถมตัวนี้ไปด้วยค่ะนี่ กันได้จริงนะ คือกันมันไหลมาได้จริงนะคะตาข่ายเนาะแล้วก็ใส่ของตรงนี้ได้อีกเนาะ ประมาณนี้แล้วก็เราก็สามารถกดปิดตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน หรือจะปิดตรงนี้ก็ได้ค่ะ นี่ เขาก็จะมีกันหนีบแบบนี้นะคะ เห็นไหมก็จะเด้งกลับ โอ้โห อ่ะปิดดีกว่า เห็นไหม อันนี้ปัดน้ำฝนด้านหลังนะเออมีปัดหน้าปัดหลังนะคะพี่ๆแล้วก็มีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนด้านข้างก็ ครอบฝาถังน้ำมันให้เรียบร้อยค่ะเป็นสีน้ำเงาแบบนี้เลยนะรถใครล็อกอยู่เปิดได้เลยนี่ แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เบ้ารองก็ติดเรียบร้อยเป็นสีดำเงาทั้งเซตเลย ก็คือแบบแต่งดำเงาทั้งเซตไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้ารับสติกเกอร์นะคะ ซุ้มล้อเออมันต้องแต่งให้เข้ากันไงเนาะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจออกรถฟอร์ดสักคันหนึ่งไม่ว่าจะเป็น Ranger นะคะ เอเวอเรสต์ติดต่อหาน้ำตาลได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง สี่ สี่ ค่ะ เบอร์นี้สามารถกดแล้วก็ add ไลน์ได้เลย หรือจะมาหาน้ำตาลก็ได้นะ ที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะ อยู่กรุงเทพนะคะพี่ๆโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งนะคะ ปีนี้ปีที่สี่แล้วเนาะ น้ำตาลมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้าน แล้วก็ฟรีจองด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับรถพี่เบน เอฟ ซี สมุยวันนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย